สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำหมูพวงนำมาย่างร้อนๆหอมและนุ่มมากๆ ทานคู่กับปลาร้าผัดรสแซ่บอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาหมักเนื้อหมูกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมู วันนี้แม่ซีเลือกใช้เป็นส่วนสันคอ เพราะว่ามันจะมีมันแทรก เวลานำไปทอดหรือย่าง เนื้อก็จะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้ง ทานอร่อยขึ้นค่ะ ตามมาด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ ผงปรุงรสหมู น้ำมันพืช น้ำเปล่า แล้วก็สามเกลอประกอบไปด้วย กระเทียมไทย รากผักชี แล้วก็สุดท้ายพริกไทยขาวชนิดเม็ดค่ะ สำหรับวิธีการหั่นเนื้อหมู เดี๋ยวเราจะหั่นให้หนาสักประมาณ หนึ่งเซนถึง หนึ่งเซนครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล่ออกมาเป็นแผ่นๆก่อนนะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นเส้นยาวค่ะ เนี่ยนะคะ เส้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงทุกตัวลงไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นสามเกลอที่แม่ซีนำไปโขลกละเอียดแล้วนะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ แม่ซีก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างมาได้สักประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ต่อไปเราจะนำส่วนผสมตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ตอนนี้แม่ซีก็หมักหมูมาครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหมูเนี่ยมาเสียบกับไม้ตอกกันค่ะ สำหรับตอกสามารถหาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปตามร้านเบ็ดเตล็ดจะมีขาย ก่อนนำมาใช้ก็แช่น้ำให้นิ่มก่อนค่ะ แล้วก็ตัดปลายให้แหลมด้านหนึ่ง เลือกด้านที่แข็งนะคะ จะได้เสียบเนื้อหมูเข้าได้ง่ายๆค่ะ เรามาเสียบกันเลย พวงหนึ่ง สามชิ้นกำลังดีค่ะ แม่ซีขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราก็เสียบไปแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สามชิ้นแบบนี้ แล้วก็มัด มัดธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อย หนึ่งพวง เมื่อเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ซีจะนำไปใส่ราวแขวนแล้วก็นำไปผึ่งแดดแค่พอหมาดๆนะคะไม่ต้องผึ่งนานเลยค่ะใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีก็ได้นะถ้าไม่มีแดดจริงๆสามารถผึ่งลมได้ค่ะ หลังจากผ่านไปสามสิบนาทีหมูที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะจะมีความหมาดแล้วก็สีเข้มขึ้นแม่ซีก็จะนำมาใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเวลาอยากจะทานเมื่อไหร่ก็นำออกมาทอดหรือย่างได้เลยถ้าย่างใช้ไฟอ่อนๆย่างจนสุกหรือทอดนะคะให้ใช้ไฟกลางๆก็พอค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำปลาร้าผัดกันค่ะส่วนผสมก็จะมีพริกแห้งตะไคร้ซอยกระเทียมไทยหอมแดงใบมะกรูดซอยข่าแก่น้ำมะขามเปียก แม่ซีคั้นข้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลทรายตัดรสนิดหน่อยผงชูรสตัวนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่น้ำต้มสุกและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาร้าเป็นปลาขาวนะคะเราจะใช้เฉพาะตัวไม่เอาน้ำค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนเราจะเริ่มจากการคั่วพริกให้หอมค่ะ พอพริกเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็มีสีเข้มขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะยกลงได้เลยค่ะ ต่อไปก็คั่วกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ข่าแก่ คั่วให้สุกหอมค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะ พอสมุนไพรทั้งหมดของเราเริ่มสุกหอมนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็คั่วต่อไปอีกสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ นำพริกที่คั่วไว้มาบดให้ละเอียดนะคะ นำเครื่องคั่วทั้งหมดใส่โถปั่นตามด้วยปลาร้าค่ะ และน้ำต้มสุก สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ปิดฝาแล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ เทใส่กระทะเลยค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเดือดค่ะ พอเดือดพล่านเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ
น้ำมะขามเปียก ตัดเค็มนะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะเคี่ยวต่อไปด้วยไฟกลางเนี่ยแหละค่ะ ให้ส่วนผสมงวดขึ้นแล้วค่อยมาชิมรสกันอีกทีนะคะ พอส่วนผสมงวดลงประมาณนี้แม่ซีก็จะใส่พริกป่นนะคะสำหรับพริกเนี่ยสามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่หมดได้เลยค่ะ แม่ซีก็ใส่ อ่ะประมาณนี้ก่อน ผัดให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็ชิมรสได้เลยค่ะ อืม สำหรับแม่ซีคือแซ่บมากค่ะ แต่ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครชิมแล้วรู้สึกว่าเค็มจัดไป เนื่องจากว่าปลาร้าแต่ละเจ้าความเค็มไม่เท่ากัน สามารถปรุงรสเพิ่มได้ค่ะ เติมน้ำตาลลงไปหรือว่าเติมน้ำมะขามเปียกลงไป แล้วก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ พอได้รสชาติที่ชอบแล้วสุดท้ายเลยที่ใส่ก็คือใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความหอมนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้เวลาชิมกันแล้วนะคะ ข้าวเหนียวต้องมาค่ะ จ้ำเลย แล้วก็ หมูนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ ตัวหมูเนี่ยมีความนุ่ม รสชาติกำลังดีเลย เค็มๆหวานๆนิดนึงนะคะ ทานคู่กับปลาร้าผัด สุดยอดค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ